ก็ถือเป็นอีกหนึ่งผู้ร่วมหุ้นนะคะ ถือหุ้น MGI เหมือนพี่อิงฟ้าเหมือนกันนะคะสำหรับน้องชาล็อตออสตินค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าควักเงินในกระเป๋านะคะ ซื้อไปถึง 2 ล้านหุ้นเหมือนกันแม่ นะคะ ก็ปังไปด้วยกันจ้ะทุกคน ก็เรียกว่าตอนนี้นอกจากจะเป็นนักแสดงแล้วก็ยังมีตำแหน่งในการเป็นบอส MGI อีกด้วยก็ไม่รู้ว่าแบบโหเจ้าตัวเนี่ยจะปลื้มขนาดไหน เพราะว่าณวันแรกวันที่เทรดวันนี้แม่ โอ้โห หุ้นนี่ก็คือเขียวสวยๆ บวกกันไปแบบสวยๆ เลยค่ะทุกคนค่ะ เรียกว่าพุ่งปรี๊ดพุ่งปรี๊ดเลยทีเดียวนะจ๊ะ รวมทั้งให้น้องชาล็อตค่ะ ออกมาเมากันอีกสักนิดนะคะ กับละครเรื่องมนต์รักลูกทุ่งนะคะ 2567 ที่ประกบคู่กับพี่มิวด้วยนะ ว่าแบบเอ๊ะ ตอนนี้คือปิดกล้องไปแล้ว แต่ว่าความยากง่ายอะไรยังไงอยากให้มาเมาอีกสักนิด รวมถึงอย่างที่บอกไป ทองกวาวในเวอร์ชั่นนี้จะเป็นยังไงต้องให้น้องมาเล่าค่ะ
สบายใจเมื่อกี้หุ้นขึ้นคือ happy มาก
เตรียมเป็นเศรษฐีรวยต่อเรื่อย
คือพูดง่ายๆว่าปิดบ้านได้แล้ว1 ปี
ๆว้าว
แต่ก่อนหน้านี้บอกว่ายี่แค่ยี่จบ
ขอแค่5 ปีตอนนี้เหลือ3เพราะว่ารอบนี้โปะไปจากหุ้นแล้วก็เดี๋ยวโปะอีกเงินตัวเอง
แรกมัน25 ล้าน5 ปีตอนนี้
ใช่
โปะไปอีกห้า
เหลือ 20แล้วก็เดี๋ยวสิ้นปีนี้อีก5ก็เหลือ 15ค่ะ
15
วะ
ก็หุ้นนี่ไงเดี๋ยวกลับไปโปะเลยหุ้นเนี่ย
ก็คือ25 ล้าน1ปีไม่เกินจริง
สาธุ
เออ
<laughs> สะใจมากตอนแตะเลข7คืออยากจะกระโดดมากแต่มันต้อง keep look นิดนึงวันนี้ก็มาในลุคสุขุมหน่อยก็ไม่ลุคไม่ค่อยเป็นตัวเองเท่าไหร่แต่พยายามเต็มที่ที่จะแบบว่าเรามีอีกบทบาทหนึ่งเข้ามาแล้วก็คือผู้บริหารนะคะ
ค่ะ
2 ล้าน
2 ล้านหุ้นค่ะใช่ก็จุกแต่ว่าไหวอยู่จุกแต่โอเคชอบเช็คแล้ว
รู้สึกไงบ้าง
เช็ค มันต้องเช็คเนาะ
เช็คแล้วค่ะเขาบอกว่า ก่อนหน้านี้มีเคราะห์ใหญ่แล้วก็หลังจากเคราะห์ใหญ่นี้หมดไปเนี่ยมันจะดีขึ้นเรื่อยๆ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 ก็สาธุ
เออ จะไม่มีเคราะห์มาแล้ว
อย่างนี้มันต้องไปเสริมมาแล้วมันต้องไปเสริมอะไรมั้ยอาจารย์แนะนำไหม
คิดว่าอาจจะยังอยู่อาจารย์ยังอยู่ก็อาจจะต้องไปเสริ
นิดนึง
มค่ะใช่แต่ก็คงไม่มีอะไรร้ายแรงแล้วแหละ
เออ
เรียนอุ้ยหลายอย่างเลยอะทำเยอะมากเรียนกฎหมายด้วยก็คือแต่อันนี้คือเรียนแบบ basic พื้นฐานก่อนที่จะเข้าไปเรียนที่มหาวิทยาลัยก็เรียนเองก่อนค่ะถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นความรู้ติดตัวเหมือนแบบมีดาบเกราะป้องกันกับตัวเองด้วยแล้วก็ยิ่งอยู่จุดนี้ก็ต้องเรียนรู้ในหลายๆอย่างในเรื่องของกฎหมายทางด้านโซเชียลหรือว่าอะไรหลายๆอย่างที่เราต้องแบบต้องฝึกฝนค่ะมันเป็นลูกทุ่งแบบสมัยใหม่มีความ R&B นิดนึงในความเป็นลูกทุ่ง
หายโชว์อย่างเงี้ย
อันนี้ยากแล้ว
เราพูดเองนะ
แล้วคือร้องคู่กับพี่มิวซึ่งเสียงเขาจะเป็นแบบลูกทุ่งไทยจ๋าเลยแต่เราจะมีความเป็นแบบ
อ่า
international นิดหน่อย
อ่า
แล้วเราอ่ะเขาอินเตอร์เรา
ไม่เราความอินเตอ
เราอินเตอร์ไง
อ๋ออินเตอร์
ร์ใช่ก็จะมีความแบบสำเนียงใดๆจะอินเตอร์แต่ก็จะมีลูกคอนิดๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ต้องยอมรับว่ายากมากๆแต่ก็มีเพลงเดี่ยวที่ไม่ใช่ลูกทุ่งก็เพราะอยู่ค่ะ
อ่าแล้วกัน
ซึ่งเรื่องนี้พิสุ
แสนกว่าวิวนะ สนุกค่ะสนุกแล้วก็กำลังรอ on air วันที่ 26 มกราคมนี้ก็อยากให้ติดตามกัน เพราะว่านอกจากจะได้เสียงหัวเราะแล้วเนี่ยคือยังได้ฟังหนูร้องเพลงด้วยนะคะ หรือว่าถ้าใครที่แบบว่าเฮ้ยชอบจะร้องเพลงแล้วไม่อยากฟังเลย ไม่เป็นไรเข้าห้องน้ำหรือหาอะไรกินแล้วค่อยกลับมาดูหนังก็ได้ดูละครก็ได้ ก็ไม่ซีเรียสขอแค่ให้ดูแล้วก็ ติดตามผลงานนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานแล้วก็นักแสดงด้วยว่าทุกคนเต็มที่มากๆกับเรื่องนี้อุ้ยทองกวาวเหรอเหมือนมีความแบบถูกเลี้ยงมาโดยพี่กระเทยเหมือนกันนะ มีความลุกแรงแบบอะไรอย่างเงี้ยมีความแบบสู้คนอุ้ยคุณพี่ด่าหนูปะเนี่ย <laughs> มีความมั่นนิดนึงอ่ะมีความแบบ
มั่นใจ
มั่นใจมีความมั่นใจก็แบบว่าใส่ใจเหรอแล้วยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราสู้ไม่ยอมแต่ถ้าเป็นเวอร์ชันก่อนคือแบบอุ้ยใส่ใจแบบอย่าทำเลยแต่อันนี้ก็มาสิอะไรอย่างเงี้ย
จะไม่ยอมแพ้ใส่ใจ อันนี้บทนางเอกนะ
ค่ะ <laughs> พวกกับยังบอกเลยว่าอันนี้เบาลงนิดนึงใช่ค่ะใช่แล้วก็รอติดตามผลงานละครหรือซีรีส์ในปีหน้า เพราะว่าบอสก็มีแบบเกริ่นๆมาว่ามีติดต่อมาเยอะนะ แต่กำลังดูบทให้อยู่ อยากได้บทที่แบบเข้ากับเราอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆเราก็อยากลองเล่นไลฟ์เหมือนกันนะ รู้สึกว่าน่าจะใช่ทางสาวแบบไลฟ์แบบว่า ไลฟ์ลึกๆอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นนางเอกที่ไลฟ์ก็ได้ ก็ไม่ติดก็ฝากผู้จัดด้วยนะคะ
โอเคก็อย่างที่น้องบอกไปเลยเอาขอเป็นเรื่องละครก่อนแล้วกันนะแม่อย่างที่น้องบอกว่าทองกวาวในเวอร์ชันนี้เนี่ยก็จะ feel จะเหมือนแบบถูกพี่กระเทยเลี้ยงมา <laughs> น่ารักน่ารักแบบสู้คนอะไรใดๆก็คือจะมีความมั่นใจนะคะแล้วก็เราจะได้ดูกันคือวันที่ จำได้ไหมเนี่ย
26
วันนี้
ไม่กำลังจะดูอยู่ว่าเป็นละครหลังข่าวหรือว่าเป็นแบบว่าละครเย็นเพราะว่าจะดูผังปีหน้าที่เขาประกาศมาไงว่าตรงกับวันไหนแต่ก็ยังไม่รู้ไงแต่ว่าฟังมาว่า26มกราคมเมื่อกี้
นี่หาไม่เจอ จ้ะ 26 มกรานะคะทุกคนค่ะเตรียมตัวเตรียมใจกันได้เลยรวมไปถึงละครเรื่องนี้มีเพลงนะจ๊ะมีเพลงของน้องด้วยนะคะไปฟังกันได้แล้วก็น้องก็ฝากไว้ว่าถ้าใครรู้สึกแบบไม่อยากฟังเพลงแบบไม่ชอบหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ไปเข้าห้องน้ำ
อืม
<laughs> ไปกินข้าวนะคะหรือคุณจะไปช็อปออนไลน์ก่อนแล้วค่อยแบบกลับมาก็ได้นะแม่เอาจริงๆแต่ว่าก็อย่างที่บอกน้องก็คือเต็มที่แล้วก็แบบพัฒนาตัวเองแบบสุดๆนะคะทุกคนค่ะอยากให้รอติดตามกันจริงๆแล้วก็เพลงของน้องนะรักเธอที่สุด
ครับ อื
ไปฟังกันได้เลยนะคะสำหรับเป็นเพลงประกอบละครนะคะทุกคนค่ะรวมไปถึงไปพูดถึงเรื่องของหุ้นกันสักหน่อยแม่ 2 ล้านหุ้น้
ม ครับ โอ
เป๊ะๆปังๆกันไปอย่างที่บอกวันนี้นะคะค่ะหุ้นนี่ก็คือขึ้นปี๊ดมากเลยแตะไปที่เลข7อ่ะมันเยอะมากนะแม่เยอะขนาดไหนเยอะขนาดที่ว่าสามารถโปะบ้านไปได้อ่ะคือ1
โอ้
ปีเลยอ่ะ
โอ้
ไม่ธรรมดาแน่นอนนะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะนาวก็ถ้านับกันแบบที่น้องนับก็คือเหมือนเหลืออีกโดยประมาณ 15 ล้านเอง
อื
15 ล้านเองของน้องก็คือน้อยนิดมาก
ม
เดี๋ยวก็แบบโอ้โหทำงานไหนจะอีเวนต์ละครอะไรใดๆเดี๋ยวโอ้โหพอละครมาน้องก็ต้องเดินสายอีเวนต์แล้วก็มีการร้องเพลงเกิดขึ้นใช่ไหมแม่จะได้เจอแฟนแบบเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว
ครับ
15 ล้านก็คือแบบชิลๆแน่นอนก็เป็นกำลังใจให้กับน้องด้วยนะคะ
Okay.